กราบสวัสดีเจ้า สวัสดีป้อแม่ปี้น้องตำบลบวกค้าง ตี้ฮักและก็เคารพทุกๆ ท่านนะเจ้า วันนี้มาปะกั๋นในวันอังคารตี้ 14 เดือนพฤศจิกายน 2566 ปะกับรายการบวกค้างนิวส์นะเจ้า แล้วก็ขอสวัสดีเจ้าไปยังป้อแม่ปี้น้องตี้ฮับชมผ่านทางไลฟ์สด รายการบวกค้างนิวส์ บ่ว่าจะเป๋นช่องทางนะเจ้า เพจของเทศบาลตำบลบวกค้าง เฟซบุ๊กเทศบาลตำบลบวกค้าง ตลอดจ๋นนะเจ้าในส่วนของทาง YouTube บวกค้าง Channel นะเจ้า วันนี้มาปะกั๋นเจ้ากับข้าเจ้า วัลภา พิญโญจิต นักประชาสัมพันธ์จากเทศบาลตำบลบวกค้าง ซึ่งเฮาก็มีนัดมาปะกั๋นทุกวันอังคาร ตั้งแต่เวลา 4 โมงเกิ่งเป๋นต้นไป สำหรับในวันนี้น้องก็มีข่าวสารเจ้า ตี้จะมาอู้เอิ้นประชาสัมพันธ์ หลากหลายข่าวตวยกั๋นนะเจ้า ข่าวแรกในวันนี้เจ้า ก็เป๋นข่าวจากกรมอุตุนิยมวิทยา เปิ้นก็ได้มีก๋านประกาศนะเจ้า จากกรมอุตุนิยมวิทยาเจ้าว่า ตั้งแต่วันตี้ 14 พฤศจิกายน หรือว่าตั้งแต่วันนี้เป๋นต้นไปนะเจ้า ประเทศไทยตอนบนของเฮาจะเข้าสู่ฤดูหนาวประจ๋ำปี๋ 2566 ซึ่งในปี๋นี้เจ้า ฤดูหนาวของเฮานั้นอาจจะมาจ๊ากว่าทุกปี๋ตี้ผ่านมา แต่ตั้งแต่วันนี้เป๋นต้นไปนะเจ้า อุณหภูมิของบ้านเฮานั้นก็จะมีอุณหภูมิตี้ต่ำลงนะเจ้า ซึ่งอุณหภูมิเฉลี่ยแล้วนะเจ้า ในช่วงนี้จะอยู่ตี้ 21 ถึง 22 องศาตวยกั๋นนะเจ้า ซึ่งในส่วนของประเทศไทยของเฮานั้น บ่าเดี่ยวนี้นะเจ้า ในส่วนของภาคเหนือตอนบน อุณหภูมิจะอยู่ตี้ประมาณ 23 องศาตวยกั๋น ซึ่งอยู่ในเกณฑ์ของอากาศตี้เย็นในหลายพื้นที่นะเจ้า และก็ทิศทางลม ซึ่งตอนนี้เจ้า เปิ้นก็มีทิศทางลมตี้พัดปกคลุมประเทศไทย จะทำประเทศไทยของเฮานั้นมีอากาศตี้หนาวขึ้นนะเจ้า ซึ่งในปี๋ตี้ผ่านมาเจ้า ฤดูหนาวปี๋ตี้ผ่านมานั้น ประเทศไทยอุณหภูมิเฉลี่ยต่ำสุดอยู่ตี้ 20.8 องศาตวยกั๋น และก็ในปี๋นี้เจ้า เปิ้นก็ได้มีก๋านพยากรณ์อากาศนะเจ้าว่า ในส่วนประเทศไทยของเฮาจะเริ่มหนาวตั้งแต่วันนี้เป๋นต้นไปนะเจ้า แล้วก็จะสิ้นสุดในส่วนของฤดูหนาวนั้น ในช่วงของเวลาปลายเดือนกุมภาพันธ์ 2567 อย่างใดก็ขอฝากป้อแม่ปี้น้องทุกท่านนะเจ้าว่า ช่วงนี้เจ้า อากาศอาจจะมีก๋านเปลี่ยนแปลงบ่อย เดี๋ยวหนาว เดี๋ยวฮ้อนนะเจ้า แล้วก็บางพื้นที่เปิ้นก็อาจจะมีฝนตกพ่อง อย่างใดก็ขอป้อแม่ปี้น้องทุกท่าน ดูแลในส่วนของสุขภาพตั๋วเก่าตวยนะเจ้า ใผตี้ฮู้สึกว่าตั๋วเก่านะเจ้าบ่เหมือนคนอื่น อาจจะด้วยตี้ว่าตั๋วเก่ามีภูมิต้านทานน้อยกว่าคนอื่น อย่างใดก็ดูแลสุขภาพตวย อากาศหนาวๆ อย่างอี้นะเจ้า อาจจะทำหื้อเกิดนะเจ้า โรคภัยไข้เจ็บมากมายตวยกั๋น รวมไปถึงเจ้าอาจจะมีก๋านเกิดก๋านเสียชีวิตจากอากาศหนาวก็ได้ เพราะฉะนั้นก็ฝากป้อแม่ปี้น้องทุกท่านนะเจ้า ขอป้อแม่ปี้น้องทุกท่านได้ฮักษาสุขภาพตั๋วเก่านะเจ้า โดยหลัก 3 อ ตวยกั๋น นั่นก็คือ อ ตี้ 1 นะเจ้า ก๋านออกก๋ำลังกาย อ ตี้ 2 นะเจ้า ในส่วนของอากาศนะเจ้า แล้วก็ อ ตี้ 3 ก็คือในส่วนของอาหารนะเจ้า อย่างใดก็ขอฝากป้อแม่ปี้น้องทุกท่านเลยนะเจ้า ดูแลสุขภาพตั๋วเก่าหื้อดีๆ นะเจ้า เจ้า สำหรับข่าวต่อไปเจ้า ก็เป๋นข่าวตี้ 2 เป๋นข่าวเกี่ยวกับกิจกรรมของทางเทศบาลตำบลบวกค้าง เมื่อวันตี้ 10 พฤศจิกายน 2566 ตี้ผ่านมาเจ้า ทางเทศบาลตำบลบวกค้าง ได้มีก๋านประชุมคณะกรรมการพัฒนาเทศบาลตำบลบวกค้าง ครั้งตี้ 2 ตี้ห้องประชุมเทศบาลตำบลบวกค้าง นายสมสิทธิ์ คำยอน นายกเทศมนตรีตำบลบวกค้าง ได้เป๋นประธานเปิดก๋านประชุมคณะกรรมการพัฒนาเทศบาลตำบลบวกค้าง ซึ่งได้มีนะเจ้า ในส่วนของประชาคมของตำบลบวกค้าง บ่ว่าจะเป๋นคณะกรรมการในหมู่บ้าน ตั๋วแทนคณะสงฆ์ แล้วก็รวมไปถึงเจ้าป้อแม่ปี้น้องตี้อยู่ในกลุ่มของประชาคมตำบลบวกค้าง ก็ได้มีก๋านนะเจ้าสนับสนุนก๋านจัดทำแผนพัฒนาของตำบลบวกค้าง ซึ่งในครั้งนี้เจ้าก็ถือว่าเป๋นครั้งตี้ 2 แล้วก็ได้มีก๋านแก้ไขแล้วก็เปลี่ยนแปลงจ๋ำนวนแปดครั้งแล้วนะเจ้า ซึ่งทั้งนี้เจ้า ในส่วนของก๋านประชุม ก๋านวางแผนพัฒนาของตำบลบวกค้างนั้น เปื้อตี้จะหื้อตำบลบวกค้างของเฮานะเจ้า ได้มีก๋านขับเคลื่อนไปในทางตี้ดีขึ้น มุ่งสู่ประโยชน์แก่ป้อแม่ปี้น้องประชาชนในพื้นที่ของตำบลบวกค้างนะเจ้า เจ้า สำหรับข่าวตี้ 3 เจ้า เมื่อวันตี้ 13 พฤศจิกายน 2566 ตี้ผ่านมา ทางนายกเทศมนตรีตำบลบวกค้าง ได้มีก๋านมอบหมายหื้อเจ้าหน้าที่กองสาธารณสุขและก็สิ่งแวดล้อม เทศบาลตำบลบวกค้าง ได้เข้าร่วมก๋านนิเทศ ก๋านติดต๋ามผลงาน ผลก๋านดำเนินงาน เกี่ยวกับโครงก๋านถังขยะเปียกลดโลกร้อนนะเจ้า ซึ่งเฮามีพื้นที่ตั๋วอย่างเจ้า นั่นก็คือพื้นที่ขององค์การบริหารส่วนตำบลแจ้จ้าง โดยมีนายทศพล เพื่อนอุดมนะเจ้า ท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดเจียงใหม่ ก็ได้ลงพื้นที่ติดตามการดำเนินการในครั้งนี้ ทั้งนี้เจ้าก็มีนายภิญโญ พัวศรีพันธ์ ท่านนายอำเภอสันกำแปง กำนัน ป้อหลวงบ้าน ร่วมหื้อก๋านต้อนฮับในครั้งนี้ ซึ่งในส่วนของเทศบาลตำบลบวกค้างนั้นนะเจ้า เฮาก็ได้มีก๋านขับเคลื่อนบางหมู่บ้านสำหรับในส่วนของขยะเปียกนะเจ้า ซึ่งเฮาได้มีก๋านแจกในส่วนของถังขยะก้นร่วงนะเจ้า ไปยังหมู่บ้านต้นแบบ ประชาชนต้นแบบในพื้นที่ของตำบลบวกค้าง ซึ่งทั้งนี้เจ้า ป้อแม่ปี้น้องท่านใดตี้อยากจะเข้าร่วมโครงการนะเจ้า โดยเป๋นส่วนหนึ่งในการดำเนินการขยะก้นร่วงนะเจ้า หรือว่าก๋านแยกขยะเปียกนะเจ้า ซึ่งวิธีการก็ง่ายๆ นะเจ้า ขั้นตอนแรกท่านจะต้องนำถังนะเจ้า แล้วก็จะต้องปาดก้นออก หลังจากนั้นเจ้า ท่านก็ไปขุดดินบริเวณใก้ๆ ต้นไม้ของเฮาก็ได้เจ้า หรือว่าบริเวณตี้สวนหลังบ้านก็ได้ จากนั้นก็นำถังขยะเจ้าฝังในดินนะเจ้า แต่บ่ควรตี้จะฝังจ๋นแบบเยอะเกินไปนะเจ้า หื้อฝังหนึ่งในสามส่วน จากนั้นก็สามารถตี้จะนำในส่วนของขยะเปียก บ่ว่าจะเป๋นเศษอาหารนะเจ้า หรือว่าจะเป๋นเศษผักเศษไม้ต่างๆ เนี่ย ก็สามารถนำไปทิ้งตรงนั้นได้นะเจ้า พอทิ้งเสร็จแล้วเจ้า ทีนี้พอถังขยะเฮาเต็มแล้วนะเจ้า ท่านก็สามารถตี้จะย้ายโม่งนะเจ้า ถังขยะไปยังจุดอื่นได้ ซึ่งขยะเหล่านั้นเจ้า มันก็จะแปรไปเป๋นขยะอินทรีย์ จ้วยในเรื่องของก๋านบำรุงต้นไม้ของเฮาได้นะเจ้า เจ้า สำหรับข่าวต่อไปเจ้า ก็เป๋นข่าวนะเจ้า เกี่ยวกับในส่วนของก๋านลงพื้นที่ประเมินเส้นทางการท่องเที่ยวในตำบลบวกค้างนะเจ้า เมื่อวันตี้ 13 แล้วก็ 14 พฤศจิกายนตี้ผ่านมาเจ้า ทางเทศบาลตำบลบวกค้างนะเจ้า โดยท่านนคร ใจจา รองนายกเทศมนตรีตำบลบวกค้าง พร้อมกับในส่วนของเจ้าหน้าที่เทศบาลตำบลบวกค้าง เฮาได้หื้อก๋านต้อนฮับนะเจ้า ในส่วนของทางคณะประเมินเส้นทางการท่องเที่ยวตำบลบวกค้าง ซึ่งในครั้งนี้เจ้า ก็มีไกด์เปิ้นได้ปาในส่วนของชุมชนตังบ้านพะเยานะเจ้า ตังจังหวัดพะเยา เข้ามาแอ่วในตำบลบวกค้าง ซึ่งในส่วนของโปรแกรมก๋านแอ่วในครั้งนี้นะเจ้า เฮาก็ได้มีก๋านจำลองโปรแกรม 2 วันกับ 1 คืนตวยกั๋น ซึ่งในส่วนของก๋านลงพื้นที่ในครั้งนี้นะเจ้า ก็จะเป๋นก๋านกระตุ้นในส่วนของเศรษฐกิจในพื้นที่ตำบลบวกค้าง เป๋นก๋านเปิดบ้านเปิดเมือง หื้อในส่วนของนักท่องเที่ยวเจ้า ได้มีโอกาสลงพื้นที่มาตี้ตำบลบวกค้างนะเจ้า บ่ว่าจะเป๋นในส่วนของก๋านไปชมประติมากรรมขี้เลื่อย ซึ่งเป๋นสินค้าโอท็อปนะเจ้า ชมพระวิหารกลับหัวตี้วัดบ้านโป่ง กราบพระ หื้ออาหารป๋า ชิมชาสมุนไพร จากนั้นนะเจ้าก็มีก๋านไปแวะในส่วนของร้านอาหารในพื้นที่ของเฮา บ่ว่าจะเป๋นร้านลาบลุงเมยนะเจ้า ในร้านของเฮินใจยอง จากนั้นนะเจ้า เปิ้นก็ได้มีก๋านไปชมผลิตภัณฑ์ชันณรงค์ ก๋านสาธิตก๋านทำกระเป๋าโนจา ลดโลกร้อนนะเจ้า ชมแล้วก็ชิมในส่วนของสุรา 30 ดีกรี ตี้โรงกลั่นเหล้านะเจ้า แล้วก็ยังมีก๋านทำเวิร์กช็อปนะเจ้า ก๋านทำข้าวแคบตี้บ้านป่าติ่ง จากนั้นก็มีก๋านชมพระวิหารแฝดตี้วัดบวกค้าง ชมอนุสาวรีย์เจ้าสุริยวงศา ชมผลิตภัณฑ์นะเจ้า แกะสลักตี้บ้านจ๊างนัก แล้วก็ยังมีก๋านชมในส่วนของแหล่งเรียนรู้ต่างๆ นะเจ้า ตี้วัดป่าตาล มีก๋านกราบพระสิงห์ยอง ซึ่งถือว่าเป๋นพระตี้อยู่กู้บ้านกู้เมืองของคนยองเฮานะเจ้า จากนั้นก็ได้มีก๋านเข้าพักตี้โฮมสเตย์ ตี้ตำบลบวกค้างของเฮานะเจ้า ซึ่งทั้งนี้เจ้า ในส่วนของก๋านประเมินในครั้งนี้ เฮาก็จะได้นำในส่วนของข้อเสนอแนะ ข้อบกพร่อง หรือว่าปัญหาต่างๆ ตี้เฮาได้ปะมา เพื่อตี้จะได้นำมาปรับปรุงนะเจ้า ในส่วนของโปรแกรมก๋านท่องเที่ยวในพื้นที่ของตำบลบวกค้าง ซึ่งทั้งนี้เจ้า ทางเทศบาลตำบลบวกค้าง ต้องขอขอบพระคุณในส่วนของแหล่งเรียนรู้ต่างๆ นะเจ้า ตลอดจนในส่วนของไกด์ หรือว่าผู้ตี้หื้อความฮู้ต๋ามสถานตี้ต่างๆ เป๋นอย่างยิ่งเลยนะเจ้า เจ้า สำหรับข่าวต่อไปเจ้า ก็เป๋นข่าวเกี่ยวกับในส่วนของก๋านใจ๊ระบบ One Stop Service ของทางเทศบาลตำบลบวกค้าง ในตอนนี้เจ้า หลายคนคงจะเกยใจ๊ในส่วนของระบบไลน์ของเทศบาลตำบลบวกค้าง โดยก๋านใจ๊ผ่านระบบ e-service ซึ่งในปัจจุบันนี้นะเจ้า ในส่วนของระบบใหม่ตี้เฮาจะมาแนะนำป้อแม่ปี้น้องทุกท่าน นั่นก็คือระบบ One Stop Service ซึ่งทั้งนี้นะเจ้า ป้อแม่ปี้น้องทุกท่าน สามารถตี้จะเดินทางนะเจ้า มาตี้เทศบาลตำบลบวกค้าง มาตี้ห้อง One Stop Service ได้เลย มาแจ้งคำร้อง มาเขียนคำร้อง หรือว่าจะหื้อเจ้าหน้าตี้ของเฮาเขียนหื้อได้นะเจ้า ตี้ห้อง One Stop Service เลย หรือว่าแหมวิธีนึ่ง นั่นก็คือก๋านเข้าแอปพลิเคชัน LINE OA นะเจ้า ของทางเทศบาลตำบลบวกค้าง ท่านเข้าไปตี้ LINE OA จากนั้นท่านก็กดเข้าไปตี้ปุ่มระบบนะเจ้า แจ้งรับบริการสาธารณะ หรือว่า One Stop Service จากนั้นเจ้า ท่านก็จะเข้าสู่ระบบ One Stop Service ท่านจะต้องสมัครนะเจ้า ลงทะเบียนก่อน โดยก๋านใส่จื้อ ใส่พาสเวิร์ด ใส่นามสกุล ใส่เลขบัตรประจ๋ำตั๋วประชาชน หมายเลขโทรศัพท์ แล้วก็ตี้อยู่ของท่านนะเจ้า จากนั้นก็ยืนยันในส่วนของก๋านสมัคร ซึ่งน้องจะต้องบอกก่อนนะเจ้าว่า เวลาท่านสมัครไปแล้ว เวลาท่านเข้าไปกรอกคำร้องนะเจ้า ท่านบ่ต้องตี้จะต้องใส่จื้อของท่าน เพราะว่าระบบของเฮาเจ้า มันจะจ๋ำจื้อของท่าน เบอร์โทร ตี้อยู่ไว้ เพราะฉะนั้นท่านสามารถตี้จะคลิกในส่วนของคำร้องได้เลย ในส่วนของคำร้องต่างๆ นะเจ้า เวลาคลิกเข้าไปแล้วเนี่ย ท่านก็จะปะในส่วนของส่วนงานต่างๆ ถ้าสมมุติว่าท่านต้องก๋านติดต่อกองช่าง จิ้มไปตี้ปุ่มกองช่างนะเจ้า แล้วก็สามารถตี้จะเลือกเรื่องได้เลยว่า ต้องก๋านติดต่อในเรื่องของก๋านซ่อมแซมไฟกิ่ง ก๋านซ่อมต่อระบายน้ำ รางระบายน้ำ ซ่อมถนน ซ่อมไหล่ตาง ซ่อมทางเท้า หรือว่าคำร้องทั่วไป ท่านก็สามารถเขียนได้ จากนั้นเจ้า ระบบของท่าน ระบบของเฮาก็จะฮับเรื่องนะเจ้า พอฮับเรื่องเสร็จแล้ว ก็จะส่งเรื่องไปยังเจ้าหน้าที่ของเทศบาลตำบลบวกค้าง พอดำเนินการเสร็จเรียบร้อยแล้วนะเจ้า ทีนี้ท่านก็สามารถตี้จะติดตามในส่วนของข้อมูลข่าวสารได้ ผ่านทางหน้าจอหลักได้เลยนะเจ้า พอติดตามแล้ว ท่านก็จะฮู้เจ้าว่าคำร้องของท่านนั้น ตอนนี้อยู่ในขณะก๋านปฏิบัติงานอะหยัง อย่างเช่น อยู่ในระหว่างก๋านรับเรื่อง อยู่ในระหว่างก๋านติดตามก๋านดำเนินงาน ท่านก็จะได้ตรวจสอบด้วยตั๋วเก่าได้นะเจ้า เจ้า สำหรับข่าวต่อไปเจ้า ก็คือข่าวเกี่ยวกับงานบุญงานกฐิน ในส่วนของวัดในตำบลบวกค้างนะเจ้า ในช่วงนี้ก็จะมีในส่วนของงานกฐินสามัคคี จ๋ำนวนห้าวัดตวยกั๋นนะเจ้า วันตี้ 18 พฤศจิกายน เวลา 8 โมงเจ๊า ตี้วัดร่องกองเข่านะเจ้า หมู่ตี้ 9 ในวันเดียวกั๋นเจ้า เวลาบ่ายโมง ตี้วัดบวกค้าง แล้วก็เวลาบ่าย 3 โมง ตี้วัดเกาะสี่เหลี่ยมนะเจ้า ในส่วนของวันตี้ 19 พฤศจิกายน ในเวลาบ่าย 2 โมงเจ้า ตี้วัดจังเปี้ยน แล้วก็ในวันเดียวกั๋นเจ้า ตี้วัดบ้านโป่งนะเจ้า อย่างใดก็ขอเจิญจวนป้อแม่ปี้น้องทุกท่านตี้อยากจะร่วมเป๋นเจ้าภาพนะเจ้า โรงทานก็ดีนะเจ้า หรือว่ามารวมในส่วนของก๋านทำบุญกฐินก็ดี อย่างใดก็สามารถไปต๋ามวัดต๋ามเวลาตี้น้องได้แจ้งไว้นะเจ้า ข่าวสุดท้ายในวันนี้เจ้า ก็ขอเจิญจวนป้อแม่ปี้น้องทุกท่านนะเจ้า เข้าร่วมกิจกรรมจิตอาสา เราทำความดีด้วยหัวใจ ซึ่งในพรุ่งนี้เจ้า ทางเทศบาลตำบลบวกค้างของเฮานั้น จะมีก๋านทำกิจกรรมจิตอาสาเราทำความดีด้วยหัวใจ ตี้ลำน้ำนะเจ้า ข้างอารามร่องกองเข่า หมู่ตี้ 12 อย่างใดก็ขอเจิญจวนในส่วนของป้อแม่ปี้น้องทุกท่านเลยนะเจ้า ท่านใดตี้ว่างก็ขอเรียนเจิญมาจ้วยกั๋นก๋ำจัดผักตบชวา บริเวณลำน้ำนะเจ้า ข้างอารามวัดร่องกองเข่าตวยนะเจ้า เจ้า สำหรับในวันนี้น้องจะต้องขอลาป้อแม่ปี้น้องไปก่อนนะเจ้า ขอบคุณสำหรับป้อแม่ปี้น้องทุกท่านตี้ฮับฟังนะเจ้า แล้วก็หากเสียงของน้องไปรบกวนป้อแม่ปี้น้อง ก็ขออภัยมา ณ โอกาสนี้ตวยนะเจ้า อย่างใดปิ๊กมาปะกั๋นใหม่ในวันศุกร์ กับรายการนายกสมสิทธิ์พบประชาชน วันนี้จะต้องขอลาไปก่อน สวัสดีเจ้า